ทุกคนครับผมไม่เคยคิดเลยว่า ในชีวิตนี้ ผมจะโดนโกงกล่องสุ่มครับทุกคน
<laughs> อย่ามองหนูอย่างนั้น
ใช่ของทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ระหว่างทางที่เราจะไปสอนอครับเพื่อที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีที่โดนโกงกล่องสุ่มซึ่ง แป๊บนึงแอคเตอร์มาพอดีอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับคือเราแค่แบบอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าการโดนโกงกล่องสุ่มครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงกล่องสุ่มซื้อมาเปิดมาก็ขาดทุนแล้วนี่กูไม่ได้กล่องสุ่มมาเปิด หนึ่งหมื่น บาทครับทุกคนผมโดนโกงกล่องสุ่มราคา หนึ่งหมื่น บาท เริ่มเลยคือคลิปนี้มีผมคนเดียวไม่ได้ครับต้องเบิกตัวนี้มาต้องเบิกเด็กฝึกงานครับน้องแนนอ่าแล้วก็ผู้โดนโกงอันนี้อันนี้บอกก่อนคนที่โดนโกงเนี่ยจริงๆไม่ใช่ชื่อผมคนที่โอนเงินอ่ะก็คือชื่อเต้ย
เต้ยโอน
แต่แต่เงินกูนะ
เออ
เงินกูแต่เต้ยเป็นคนโอนนะครับก็เลยจะพาเต้ยเนี่ยไปแจ้งความเต้ยอ่ะเป็นแค่แบบคนประสานงานในการโอนนู่นนั่นบาบาอ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องเดี๋ยวว่าเป็นยังไงเริ่มจากน้องแนนครับน้องแนนเป็นอะไรครับทำไมถึงต้องมาอยู่ในคลิปนี้
อ่า
ก็คือมีส่วนร่วมในการหาร้าน แต่ว่ามันมีที่มาที่ไป
อ่ะเรื่องอ่ะมีอยู่ว่าผมต้องการถ่ายกล่องสุ่ม
อืม
เออ
แล้วทีเนี้ยผมให้น้องแนนหาร้านซึ่งแนนก็หามาเยอะครับอ่ะแล้วก็ไปเจอร้านนี้
ใช่ ใช่ ก็คือว่าตอนแรกหนูก็หาหลายๆร้านร้านที่ดังๆคือหนูก็หา
อืม
ซึ่งเหมือนกับว่าเราเนี่ยเปิดมาเกือบครบทุกร้านแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยไปเจอร้านนี้ใน
ใช่
Facebook
อันนี้บอกก่อนนะครับผมไม่บอกแล้วกันว่าเขาโกงแต่เอาเป็นว่าน้องเต้ยโอนเงินแล้วแล้วเขาก็บล็อกอ่ะผมไม่บอกแล้วไปคิดเอาเองนะครับผมโดนโกงไม่โกงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีแบบข้อกฎหมายอยู่แบบคือเราไม่สามารถแบบเหมือนไปว่าเขาได้ว่าเฮ้ยคนนี้โกงคนนั้นโกงไม่สามารถพูดได้ครับนี่ก็ไปคิดเอาเองเนี่ยเพจเนี่ยครับเดี๋ยวผมขึ้นเลยผมสั่งจากเพจนี้ นะครับโอนเงินไปแล้ว
โอนเงินไปแล้ว
แล้วก็โดนบล็อกแค่นั้นอ่ะต่อ
เสร็จทีนี้ปุ๊บหนูก็เลยส่งไปให้พี่เต้ย
เออ
อืม
ว่าแบบพี่เต้ยคะมีร้านนี้ แต่ว่าเขาอ่ะเพิ่งเปิดเมื่อมกรา
เป็นเพจใหม่
เออ
เป็นเพจใหม่ใหม่กริบ
เลยครับทุกคน แบบคนกดไลค์หกสิบคน ไอสัตว์
แต่คือด้วยเนื้อความที่ทักไปคุยกับเขาก็คือเขาว่ามีกล่องสุ่มหลายราคามากแล้วหนูก็ถามว่าหน้าร้านอยู่ที่ไหนคะเขาก็บอกว่าอยู่แถวแถวนนทบุรีหนูก็เลยบอกพี่เต้ยว่าพี่เต้ยคะแต่เขาเนี่ยก็บอกว่าเออมีหน้าร้านอยู่ที่นนทบุรีนะอะไรอย่างนี้พี่ใช
เออมีความน่าเชื่อถือหนึ่ง่
มีความน่าเชื่อถือหนึ่ง
แล้วเขามีหน้าร้านให้โชว์ไหม
ไม่มีแต่ว่า <laughs> แต่ว่าเขาก็มีชื่อร้านอะไรอย่างนี้เลยนะคะหนูก็เลยส่งต่อให้พี่เต้ยทำการสั่ง
อ่าอ่าอ่า
แล้ว
และพี่เต้ยก็สั่ง
อ่าแล้วก็สั่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูแชทแล้วกันว่าที่เต้ยคุยเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้แล้วกันว่าแบบที่คุยอ่ะเป็นยังไงอ่ะนี่ครับเปิดมานะครับเต้ยก็ทักไปแล้วพิมพ์ว่าสวัสดีครับทางร้านมีกล่องสุ่ม
แล้วเธอก็สั่ง อ่ะ
iPhone ขายใช่ไหมครับอยากทราบว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างซึ่งเขาเนี่ยก็ส่งราคามาเยอะมากครับต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยเขามีหลายราคาจริงไม่เหมือนร้านอื่นคือร้านนี้มีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจนไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับแบบโปรโมชั่นมันน่าสนใจมันดึงดูด
เออดูดีอ่ะ
มันดูดีแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ทำแม่งก็คือไม่มีปลายทางบางคนจะบอกว่าเฮ้ยร้านมันไม่มีเก็บเงินปลายทางนะทำไมแบบไปสั่งไม่ไม่นี่เลยคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆที่เราสั่งมาเนี่ยมันก็มีหลายร้านนะที่ไม่เก็บเงินปลายทางเพราะเราสั่งด้วยจำนวนที่เยอะเอาไงเขาก็กลัวเราโกงอ่ะเขาเลยแบบไม่ให้เก็บเงินปลายทางครับบวกกับเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันสามารถหมอได้แบบสมมุติแบบได้กล่องมาใช่ไหมแล้วก็เปิดตรงนั้นเลยไม่ได้ของดีก็เอาคืนไม่จ่ายเงินอะไรเงี้ยร้านเขาก็แบบกลัวเรื่องแบบนี้บางร้านเขาเลยไม่ให้เก็บเงินปลายทางนี่เลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องเก็บเงินปลายทางเท่าไหร่หลังจากนั้นน้องเต้ยก็ทักไปบอกว่าเนี่ยสนใจกล่องสุ่มราคา
อืม อ่า
เก้าพันเก้าร้อยเเก้าสิบเก้า หนึ่งกล่องครับ
ครับ
อ่าคือต้องบอกก่อนว่า
<laughs>
แล้วเต้ยก็บอกว่าแบบเนี่ยสามารถส่ง Grab ได้ไหมคือปกติเราเปิดกล่องสุ่มเนี่ยเราจะถามก่อนว่าส่ง Grab ได้เปล่าเพราะว่าคือแบบส่งธรรมดาแบบตามเกณฑ์เขาเนี่ยมันจะนานบางทีแบบหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ถ้าได้
ใช่ มันจะนาน ใช่
Grab เลยมันเร็วคือเราแบบขอค่า Grab เองแล้วก็เรียกไปเอาอะไรเงี้ยมันบางทีแบบวันสองวันก็ได้กล่องแล้วแล้วก็สามารถเอามาถ่ายได้ก็เนี่ยเต้ยบอกไปครับเนี่ยอยากได้กล่องสุ่มกับวันจันทร์ครับได้ไหมเอ่ยอ่ะเขาตอบกลับมาได้ค่ะลูกค้ารับ
ใช่ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหนึ่งกล่องนะคะสั่งวันนี้ได้สินค้าพรุ่งนี้นะคะ
เออ
อ่ะก็คือเพราะมันเร็วไงเพราะเราสั่ง Grab อ่ะเต้ยก็โอเคได้
มันเร็วมันเร็ว
Grab ส่ง Grab ได้ใช่ไหมครับเขาบอกได้ค่ะแล้วก็เต้ยก็พิมพ์ไปมีโอกาสได้ลุ้น ไอโฟน ไหมครับ
เออ
อ่ะเรื่องนั้นเขาก็ส่งเลขบัญชีธนาคารมาปัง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 โอนแล้วก็ส่งสลิปหลังจากนั้นเต้ยก็โอนให้ครับแล้วก็ทำการส่งสลิปไปให้อ่ะแล้วเต้ยก็ถามอีกว่าไอ้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมารวมค่าส่งไหมเพราะว่าแบบจะได้โอนทีเดียวอ่ะเขาบอกว่าค่าส่งฟรีค่ะ
อ่า อ่า
อืมฟรีซะด้วย
ส่งฟรีด้วยอ่ะ
อ่ะก็โอเคเต้ยทำการโอนไปปังปังอ่ะแล้วนี่ก็เป็นสลิปนะครับที่โอนน่ะนี่เป็นสลิปนะครับผมทุกคนหลังจากนั้นโอนเสร็จก็ส่งที่อยู่ติดต่อไปอ่าแล้วก็แบบคุยกันครับเต้ยก็พิมพ์ส่งท้ายว่าครับผมตื่นเต้นรอเลยครับจะได้อะไร
เออ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นอย่างที่เราเห็นครับเห็นในแชทใช่ไหมก็คือเต้ยสั่งวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่
แล้ววันต่อมาเนี่ยวันที่แปดก็คือวันที่เขาบอกว่าจะได้กล่องสุ่มแล้ว
ใช่แล้ว
เต้ยก็ทักไปถามว่าแบบเออเนี่ยทางร้านจะส่งของได้ตอนกี่โมงครับทักไปตอนบ่ายโมงใช่ไหมปรากฏว่า
อ่ะ มันแดงเว้ย
มันแดง
<laughs> ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเป็นพอนเน็ตหรือเปล่านะ
อ่าก็คือง่ายๆเขาบล็อก
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็โดนบล็อกนะครับก็เลยแบบ
<laughs> ไปแล้วหมื่นหนึ่ง
ไม่แล้วคือวันนั้นอะที่เต้ยโทรมาหาหนูแล้วบอกว่าทำเสียงแบบเงียบๆแล้วก็แบบพูดว่าแนน พี่ว่าพี่โดนโกงกล่องสุ่มใจหนูนี่แบบโอ้ my god
อ่ะนั่นแหละก็สรุปก็คือเขาบล็อกไปใช่ไหมแล้วพอโดนบล็อกเนี่ยเต้ยก็ได้ทำการให้
ให้แนน
น้องแนนเพื่อหาร้านเก็บไว้เป็นประสบการณ์
โอเค
เออ
จะได้เรียนรู้ว่าแบบเฮ้ยเวลาสั่งของลอยเป็นยังไง
โอเค โอเค
ก็เลยให้น้องแนนเนี่ยลองแบบไปแบบเอาไปทักแบบง่ายๆไปสืบดูว่าแบบ
อ่าลองทัก
ได้
เพจปิดหรือเปล่าหรืออะไรน้องแนนก็ทักไลน์ไปครับอ่ะก็ขึ้นตามนี้เลยแล้วกันเนี่ยแนนก็ทักไปว่าแบบร้านอยู่กทมไหมคะบอกว่าเขาก็ตอบน้องแนนนะคือตอบเร็วเลยป่ะ
เขายังตอบ
ตอบเร็วเลยค่ะ
เออ
ตอบเขาก็ส่งมาเขาว่าแบบนี่คือที่หน้าร้านเขา
ใช่
อำเภอนนทบุรีชื่อร้านโฟนช็อปนะคะสนใจกล่องไหนแนนก็ทักไปสวัสดีค่ะสนใจกล่องสุ่มไม่นั่นก็ถามว่าแบบสามารถสั่งได้อีกไหมอะไรเงี้ยทำเหมือนเป็นลูกค้าคนนึงอ่ะเขาก็บอกสามารถสั่งได้ครับแล้วก็แนนก็ถามว่าแบบเก็บเงินปลายทางได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม
เออ
ใช่
คุยไปคุยมาครับแนนก็ถามอีกว่าร้านอยู่นนทบุรีใช่ไหมคะถ้าเกิดไปรับเองอ่ะได้ไหมเพราะบ้านอยู่แถวนนท์อันนี้คือโกหกนะวันนี้จะเอาไปเป็นของขวัญวันตรุษจีนนู่นนั่นบาบาก็คือไปหลอกถามอะครับปรากฏว่าทางร้านตอบกลับมาครับว่าเขาไม่สะดวกให้มานัดรับที่
ใช่
เออ
ร้านคือถ้ามีหน้าร้านจริงน่าจะสะดวกนะแสดงว่าเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะแอบอ้างว่าแบบมีหน้าร้านอันนี้ผมเดานะเขาบอกครับว่าลูกค้าส่งวันนี้จะส่งพรุ่งนี้บาบาอะไรของเขาตามเขาครับทุกคนคือตอนเนี้ยรู้แล้วไงว่าแบบเราอะ
ใช่ อืม โดนหลอก
โดนหลอก
โดนแล้ว เออโดนแล้วเต้ยก็เลยให้แบบน้องแนนอะไรเงี้ยเหมือนไปหลอกถามเพื่ออยากแบบอยากเห็นหน้า
เออ
ใช่
เพื่อที่เอาไปแจ้งความคือถ้าเห็นหน้าเนี่ยโอกาสที่ได้เงินคืนเนี่ยมันเยอะปรากฏว่าเขาทำการส่งรูปผู้หญิงคนนึงพร้อมถือบัตรประชาชนอย่างเงี้ยมาให้ครับทุกคนซึ่งรูปที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นคนละคนกับเลขบัญชีที่เต้ยโอนไปก่อนหน้านั้น
ใช่ ใช่ อืม อ่า ใช่
ใช่
ไม่งงใช่ป่ะคือง่ายๆไอ้กล่องที่เราโอนไป เก้าพัน บาทอะแล้วเราไม่ได้อะที่โอนไปอะมันเป็นชื่อนายชื่อนายอะไรวะผมจะพูดแค่ชื่อนะครับไม่บอกนามสกุลนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาฟ้องกลับอะไรเงี้ยคือที่เต้ยโอนไปคนแรกอะชื่อบัญชีอะเป็นของนายสมชายครับนามสกุลวัดตึ๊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 ดอ่าประมาณนี้แต่ว่า
ส่ง เออได้
ไอ้บัตรประชาชนที่เขาส่งให้น้องแนนอ่ะมันจะเป็นของผู้หญิงครับจะเป็นของนางสาววาสนาห้วยตึ๊ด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 นั่นแหละ
เออเออ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าบัญชีที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นบัญชีแบบที่เขาซื้อมาหรือเปล่าหรือ
เหมือน ใช
ใช่
เป็นแบบเขาเป็นเจ้าของบัญชีจริงหรือเป็นบัญชีน้องบัญชีเมียบัญชีแม่อันนี้เราเราก็ไม่รู้
่ คืออันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ารูปที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นเขาจริงๆหรือเปล่าหรือเขาไปเอาเอารูปคนอื่นมาหลอกว่านี่คือเขา
อืม
ใช่ใช่คือคือเราไม่รู้เลยอ่ะ
อ่า เราไม่รู้เลยใช่
เนี่ยเขาส่งมาใช่ไหมเป็นของธนาคารกรุงเทพแล้วน้องแนนก็บอกว่าทำไมชื่อไม่ตรงกับเลขบัญชีอ่ะ
อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าพอหนูถามเขาปุ๊บว่าแบบหนูจะสั่งห้ากล่อง
อ่า
แล้วแบบเขามีอะไรมายืนยันไหมว่าแบบเออเขาอาจจะไม่โกงเพราะว่า
อ่า
อืม
ปกติหนูจะส่งปลายทางตลอดแบบเก็บปลายทางตลอดอะไรอย่างนี้เขาก็เลยส่งรูปเขามาพอเขาส่งรูปเสร็จปุ๊บหนูก็เลยบอกว่างั้นหนูขอเลขบัญชีหน่อยเขาก็ส่งเลขบัญชีอันนี้มาซึ่ง
เออ
อ่า
ไม่ตรงกับรูป
ไม่ตรง
อ่าชื่อบัญชีเนี่ยจะเป็นของนางสาวศรีวิมล
อ่า อืม
แต่ว่าไอ้รูปที่เขายืนยันถ่ายบัตรประชาชนมาเนี่ยมันเป็นของนางสาววาสนามันมันมันก็ไม่ได้อ่ะคือเนี่ย
ใช่มันไม่ได้เนาะ
ใช่
มันมันไม่ควรจริงๆแบบการซื้อของมันควรแบบชื่อตรงกับบัญชีอย่างนั้นนะมันจะแบบมีความปลอดภัยกว่าอะไรเงี้ยครับผมทุกคนก็อันนั้นก็ถามไปว่าทำไมชื่อไม่ตรงกับเลขบัญชีเลยเขาบอกว่าบัญชีเป็นของเจ๊ค่ะลูกค้าเหมือนประมาณว่าแบบเขาเป็นลูกน้องอ่ะเอางี้ดีกว่าฟีลเหมือนเขาเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างแล้วก็เจ้าของบัญชีที่ส่งมาเป็นบัญชีของเจ้าของแล้วนายก็บอกแบบว่างั้นขอดูบัตรประชาชนเจ๊ได้ไหมที่แบบชื่อตรงกับเลขบัญชีอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เจ๊ไม่อยู่ค่ะหากลูกค้าไม่มั่นใจหาร้านอื่นดูนะคะ
มันไม่ได้ เป็นชื่อ ใช่ เป็นลูกน้อง อ่า ใช่
เออ
แต่ร้านเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งมันใช้คำว่าค้าขะถูกอ่าแล้วก็แนนก็เซาซีอีกครับเนี่ยปกติมีหน้าร้านไหมก็แบบตามนี้นะครับก็แบบหลอกถามอ่ะนู่นนี่นั่นบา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 นะครับท้ายก็จบไม่ได้สั่งนะครับก็คือเหมือนแบบเราไม่สามารถถามอะไรได้แต่ก็เท่านี้นะครับเราแบบเหมือนพยายามหลอกถามอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แล้วก็ตอนนี้ก็สับสนไปหมดแล้วไม่รู้ว่าเจ้าของบัญชีคือใครคือ
ก็จบ
ใช่
คือมันตัวละครเยอะทุกคนแต่เนี่ยผมเดานะผมเดาว่าเขาน่าจะซื้อบัญชีมาเราเราไม่รู้ครับว่าจริงๆเนี่ยเป็นยังไงเออแต่ในความคิดคือเขาน่าซื้อบัญชีมาแล้วก็แบบเอามาทำการโกงคนอื่นนู่นนี่นั่นแล้วที่กำหมัดกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะคือตอนที่สั่งอ่ะคนไลค์เพจแค่หกสิบคนแต่ตอนนี้แบบคนไลค์เพจร้อย
ใช่ หนึ่งร้อยกว่าแล้ว
ร้อยคนแล้วแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็ยังแบบมีรีวิวอ่ะทุกคนดูดิมีลงรีวิวด้วยดูดิหลอกลวงมากเดี๋ยวมารีวิวนะคะแล้วก็มีรูปแบบคนมาบอกว่าเนี่ยได้ ไอโฟน ร้องจนข้างบ้านนู่นนี่นั่นอยู่ที่ดวงจ้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ดูก็ทำสิ
เฮ้ยมีเบอร์มีเบอร์มัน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 มีเบอร์หน้าร้านเราโทรไปได้ปะ
เบอร์หน้าหน้าร้านเบอร์หน้าร้าน
ลองดู
เคยโทรไปปะ
ลองลองเนี่ย
เคยโทรก็คือโทรไม่ติด
เคยโทรแล้วโทรไม่ติด
อ่ะผมพอดีว่าที่เพจอ่ะเขามีเบอร์ครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยศูนย์เก้าสามเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราลองโทรไปเดี๋ยวลองโทรกัน
ขอโทษค่ะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถ
โทรไม่ติด
เขาลองขอเบอร์เขาได้ปะอยากคุยว่ะอยากฟังเสียงอ่ะอย่างน้อยอ่ะถ้าได้โทรเรายังรู้ว่าไอ้คนขายอ่ะมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยตัดได้เยอะ
เออ
ให้ทักไปขออะคะ
เออลองลองทักไปขอดิเดี๋ยวลองให้น้องแนนลองทักไปขอเบอร์ก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับเครียดปะ
เครียด
นางเครียดมากครับเพราะนางคือคนหาร้าน
คือหนูก็แบบพยายามหาแล้วมันก็แบบแจ็คพอต
เดี๋ยวเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ต่อไปเนี่ยสั่งของอะไรก็ดูดีๆ
แต่ว่าคือเราอ่ะก็พอพี่พี่เต้ยโดนโกงปุ๊บใช่ไหมหนูก็เอาชื่อเอาแบบเลขบัญชีอ่ะไป
อ่ะ
หาในบัญชีคนโกงก็ไม่เจอ
อืม
เหมือนจะเพิ่งแบบเพิ่งเลว
เหมือนเพิ่งเริ่ม
อ่า
ใช่อาจจะ
เพิ่งวัยกระเตาะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกครับคือตอนเนี้ยผมก็ได้ให้น้องเต้ยเนี่ยทำการเตรียมเอกสารมานะครับเผื่อแบบเป็นแบบประสบการณ์ทุกคนแล้วกันเนาะแบบถ้าเกิดแบบจะไปแจ้งความหรือโดนโกงอะไรเงี้ยต้องเอาอะไรไปบ้างนะครับอันนี้แบบผมถามทนายเลยนะแล้วก็โทรถามแบบเป็นแบบตำรวจไซเบอร์อะไรเงี้ยเออถ้าโดนโกงก็ทำยังไงใช่ไหมหลักๆก็คืออันดับแรกก็ต้องแบบมีบัตรประชาชนของคนที่ที่โอนนะในเคสเนี่ยจะเป็นเต้ยนะครับก็อันนี้เป็นสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทำการนี่ครับปริ้นพวกข้อมูลต่างๆนะครับชื่อเพจร้านแล้วก็ปริ้นแชทที่คุยกันบาบาบาว่าแบบเออเนี่ยเป็นยังไงอะไรบ้างซึ่งอันเนี้ยก็คือแชทที่ผมเปิดให้ทุกคนดูแหละพอถึงสนเนี่ยเราจะไม่ลงบันทึกประจำวันเราจะดำเนินคดี
แล้วก็มี อืม ใช่ ดำเนินคดีเลย
ให้ถึงที่สุดอันนี้คือแบบทนายบอกมาว่าแบบเราเราต้องดำเนินคดีหรอ
หรอ
เราไม่ใจร้ายไปหรอเขามีคดีนะ
เขาไม่ควรมาทำอย่างนี้กับคนอื่น
ใช่ ใช่
แล้วแล้วแล้วถ้าสมมติเขาเป็นคนขายบัญชีล่ะ
ก็ต้องไปสืบต่อคุณ
ขายให้ใครใช่ก็ต้องไปดูว่าเขาขายให้ใครต่อ
แล้วคุณสมชายเขาจะไม่โดนคดีเหรอ
ก็โดนเนี่ยค่ะ
เขาทำผิดป่ะเขาขายบัญชี
หนูว่ามันก็
เขาก็ไม่ควรทำป่ะ
ใช่ มันไม่ควรทำ
เออ
เขาคือจุดเล็กๆที่ทำให้คนเอาไปโกงป่ะ
ใช่
ก็ขอโทษพี่สมชายด้วยนะครับถ้าถ้าพี่ไม่รู้เกี่ยวอะไรอ่ะเออเพราะเพราะในความคิดพี่อ่ะคือบัญชีปลอมไม่ใช่บัญชีปลอมบัญชีซื้อไม่น่าใช่คนโกงอ่ะคุณสมชายอ่ะครับก็เดี๋ยวเราถึงสนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแจ้งความกันแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับก็
อืม เศร้าอ่ะ
หมื่นนึงอ่ะ ไม่ต้องเครียด
ไม่คิดว่าจะเคยโดน
<laughs> หงอยหงอยใหญ่เลยอ่ะหงอยไปสามวันน่ะเออ
คลิปนี้หนูไม่อยากออกเลย
เออนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้ถึงสนแล้วก็เดี๋ยวขอตัวแบบไปเข้าสนแล้วก็ไปคุยกับพี่ตำรวจกันแล้วกันว่าโดนอะไรมานะครับแต่อันนี้บอกก่อนนะเราไม่สามารถถ่ายได้นะครับในสนเนี่ยแบบไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่าเขาห้ามถ่ายก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยว เจอกันครับโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึงที่สอนอเรียบร้อยแล้วสอนอที่เรามานะครับจะเป็นสอนอประเวศนะครับที่เป็นสอนอประเวศเนี่ยเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ที่เอาง่ายๆมันอยู่ในพื้นที่ของสอนอประเวศเอางี้ดีกว่านะครับผมทุกคนก็อันนี้คือจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าเรื่องเกิดที่ไหนให้ไปแจ้งที่สอนอนั้นไอเหตุการณ์โอนเงินเนี่ยมันเกิดที่บ้านเราอ่ะเราเลยต้องมาที่สอนอนี้อันนี้ก็ไม่รู้แบบว่าจริงหรือเปล่านะแต่ว่านี่โทรถามแบบคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ยเขาแนะนำมาว่าให้มาสอนอที่อยู่ในพื้นที่บ้านเราก็ก็คือประเวศอ่ะก็เดี๋ยวเราจะทำการ
เออ อืม
อ๋อจริงหรือเปล่า
แต่นะจริง
เหรอให้ให้ให้อาศัยคนดูว่าเราอยู่สนอขนาดนี้ใช่ปะ
เห็นครับ
ใช่ปะเห็นปะ
รถตำรวจเต็มหมดเลย
เออเราตำรวจเต็มเลยครับทุกคนไม่ได้บ้านอันนี้เราไม่ได้แบบมาแบบบ้านพักหรือแฟลตใครนะแล้วก็เดี๋ยวขอตัวลงไปดำเนินการอะไรกันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต
เออ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการแจ้งความดำเนินรายการนุ่ยน่าเสียร้อยแล้วครับคือบอกเลยว่าใช้เวลานานมากครับทุกคน
แจ้งเรียบร้อย นานมากแม่
คือเราไปถึงเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองไปถึงสอนอนะแบบลงรถอะบ่ายสองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับสี่โมงห้าสิบห้าก็ใช้เวลาประมาณแบบสองชั่วโมงกว่า
ตอนนี้ ใช่
ในการแจ้งความนี่ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับทุกคนขออนุญาตปิดปิดชื่อนะอ่านี่นะครับก็เป็นใบแจ้งความนะครับก็เป็นคดีครับระหว่างนายวิรพลขุยกระโทกอันนี้ก็คือน้องเติ้ลนะครับแล้วก็นี่คือแบบเออชื่อของคนที่เราโอนเงินไปนะครับก็คุณสมชายอ่ะเล่าว่าเป็นไงบ้าง
ก็คือพอเราเข้าไปถึงปุ๊บเราก็ได้เจอแบบ
เข้าไปปุ๊บเราก็เจอเซอร์ไพรส์เลยครับทุกคน
ตำรวจคนหนึ่ง
ประเทศไทยชีวิตดีๆที่ลงตัวก็คือเราเราเจอแบบเป็นเป็นตำรวจยศน่าจะยศใหญ่สุดน่าจะยศใหญ่มากแต่ผมไม่รู้ว่ายศอะไรอาจจะเป็นผู้กำกับสารวัตรนายพลพลเอกพลโทจัตวาตรีอะไรผมก็ไม่รู้แต่เป็นยศใหญ่คือพอแบบเราเข้าไปสอนอเนี่ยเขาก็ถามเลยเอ้ยมาทำอะไรกันบริการไงก็ก็ดีแบบถามเรา
อืม อ่า น่าจะใหญ่อยู่ เออ อ่า หืม ดีมาก
อ่าเราก็บอกว่าแบบมาแจ้งความครับ
ครับ
เขาก็ถามว่าเรื่องอะไรเราก็บอกโอเคพอดีว่าโดนโกงครับเราไปเออซื้อกล่องสุ่มแล้วแบบโอนเงินไปแล้วเขาไม่ส่งของให้เราเราก็บอกไปงี้เขาก็บอกว่ากล่องสุ่มเหรอนี่ก็นี่ไงกล่องสุ่มตังแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็แบบนี้แหละแบบ
อย่างอะไร เออ
อึ้งเลย
อึ้งอ่ะ เราโดนโกงไปตั้งหมื่นหนึ่งแล้ว
ผมว่าเราเราเราก็เจ็บช้ำนะเหมือนประมาณนั้นแบบเพื่อนเราบอกไอ้ควายมึงนี่โง่จริงเลยเนี่ยโอนไม่ดูอะไร feel นั้นนะทุกคน
สุ่มสี่สุ่มห้า
เหมือนเลย
ผมผมโดนงั้นอะผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะเหมือนแบบมาแบบทับถมอะแต่แต่ก็อาจจะเป็นสไตล์เขาหลังจากนั้นเขาก็พาเราเข้าไปในโรงพักแล้วเขาก็ไปคุยน้องเต้ยครับพวกผมไม่ได้คุยนะคนทั้งหมดเนี่ยนั่งรอครับแล้วก็น้องเต้ยจะเป็นคนที่เข้าไปคุยเพราะว่าน้องเต้ยเนี่ยเป็นคนที่โอนเงินเพราะฉะนั้นคนที่แบบสามารถแจ้งความได้เนี่ยก็คือจะเป็นน้องเต้ยเพราะแบบชื่อบัญชีจะเป็นของน้องเต้ยอ่ะเป็นไงไปถึงเขาทำอะไร
เฮ้ย พอเราเข้า ปึ๊บ ใช่ พอเราเข้าไปเขาจะถามข้อมูลทุกอย่างละเอียดมาก
ข้อมูลที่ที่ที่พี่เล่าไปปะ
ใช่ที่พี่เป็ดเล่าไปเลยเออละเอียดมากแต่มันจะมีแบบละเอียดกว่านั้น อย่างเช่นแบบอาจจะถามเกี่ยวกับเวลาในการโอนคุณโอนตอนไหนเพราะอะไรถึงอยากโอนทำไมถึงอยากซื้อร้านนี้โน่นนี่นั่นถามละเอียดมาก
อ่าอ่า ละเอียดไม่ละเอียดคิดเอาครับทุกคนผมไปถึงบ่ายสองอ่ะอันนี้สี่โมงครึ่งอ่ะ
<laughs> ไอ้
คิดดูว่าถามเรื่องเดิมอ่ะทำซ้ำคือเอาง่ายๆครับเออเท่าที่จับใจความได้เหมือนแบบเขาทำการสืบสวน
ถามมึง ใช่
เต้ยอ่ะจะเป็นผู้แจ้งความใช่ไหมเขาก็ต้องไปถามในมุมน้องเต้ยเยอะๆครับแล้วก็น่าจะไปเอาอีกคนนึงมาไหมเขาต้องเรียกสมชายมาปะ
ใช่ เขาไม่ได้บอกว่าจะเรียกไหมแค่เขารับเรื่องจากเราว่าเราเป็นผู้กล่าวหาเพื่อที่จะแจ้งความผู้ต้องหา
แล้วก็ออกใบแจ้งความมาใบแจ้งความได้มาสองใบนะครับใบหนึ่งอะเก็บไว้กับตัว
ต่อ อ่ะใช่ หนึ่งให้เรา
อีกใบหนึ่งอะ
ไปให้กับธนาคารที่เราโอนเงินไปเพื่อที่ให้ธนาคารปั๊มด้วยแล้วก็ค่อยแบบรวบรวมทุกอย่างมามาให้ตำรวจหน่อยเพราะ
อ่า แล้วก็ไปให้เขาอีกรอบ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราต้องแบบไป print statement ที่เราโอนเงินของเราด้วยอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่าโอเคแล้วก็ได้นี่มาครับจะเป็นใบลงบันทึกประจำวันก็ได้มาสองอันแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นนี่ใบแจ้งความคือตอนเนี้ยเขาอยากได้เหมือนแบบยืนยันว่าเราโอนไปจริงก็คือต้องเอาเนี่ยครับไปที่ยื่นธนาคารแล้วก็ขอ
อ่า
statement แล้วก็บาบาบานู่นนี่นั่น
ประมาณนั้น
เขาคุยดีไหม
เขาคุยดีแต่ด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยเจอผู้ใหญ่ที่แบบเฮ้ยอะไรยังไงเขาชอบพูดแบบเขาพูดเสียงดังอะ
เขาเขาเขาพูดแบบขวานผ่าซากอะครับทุกคน
ใช่
ใช่เต้ก็ตกใจนะ
พูดแบบ ทำไรอะ
ไปถึงโอนอะ
โอนทำไมอะ
ตอนไหนเวลาไหน
เออเจอร้านได้ไง Facebook เหรอแล้ว Facebook เล่นเล่นทำไม
เออ เออเฟซบุ๊กเล่นทำไมใช้ทำอะไร
เขาถามถึงขนาดแบบเต้ยอะเล่น Facebook เพื่ออะไร
เออเต้บอกติดต่อสื่อสารแล้วสนใจไหมที่ซื้อติดต่อสื่อสารนะสนใจไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าใครคิดไม่ออกนะเขาพูดเหมือนลุงตู่ครับทุกคนพูดเหมือนลุงตู่ในทีวีอ่ะเหมือนกันเลยที่เวลาอยู่แบบไปประกาศอะไรอ่ะอะไรทำอะไรอ่ะแบบนั้นเลยเขาทำแบบนั้นเลยทุกคน
ฉันก็กลัวนะ
คือคือแต่สุดท้ายพี่ได้ยินนะที่เขาบอกว่าแบบผมเป็นคนพูดเสียงดังนะอะไรเงี้ย
อ่าเขาพูดเขาพูดเขาบอก
เขาเขาบอกแล้วแบบเออเนี่ยเขาเป็นคนพูดเสียงดังอะไรเงี้ย
แต่แกก็น่ารักอยู่บอกเออตัวเล็กเขียนลายมือสวยนะแกบอกเงี้ย
เออ
แกชมลายมือเรา
อ่ะก็ถามว่าแบบประสบการณ์ที่ลองไปบริการดีไหม
<laughs> บริการดีแต่ว่ามันนี่คนเยอะมากเลย
อ่าอาจจะเพราะว่าคนมันเยอะครับอะไรเงี้ยเออ
ข้อหาเยอะก็อาจจะนานหน่อย
ใช่ใช่ใช่เขาน่าจะปวดหัวแหละแต่ที่เราแบบทำกับเต้ยเนี่ยก็เท่าที่ผมดูก็ถือว่าไม่แย่อาจจะพูดแบบขวัญมาซากไปหน่อยแต่ก็โอเคอะ
อ่า
อ่ะก็โอเคโอเคถือว่าแบบรับลงรับเรื่องอ่ะแล้วก็อัปเดตนิดนึงครับระหว่างที่แบบเต้ยเขาแบบกำลังทำแบบแจ้งคงแจ้งความเนี่ยผมให้แบบน้องแนนอ่ะที่แบบเราคุยกันตอนแรกว่าแบบเราอยากขอเบอร์โทรอ่ะ
อ่า อ๋ออยากได้เบอร์โทรร้าน
อ่าอยากคือตอนนี้อยากรู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงไอ้คนที่โกงเราเนี่ยก็ปรากฏว่าได้เบอร์มาครับเขาก็ให้เบอร์มาแต่ก็เป็นเบอร์ไอ้ศูนย์เก้าสามแหละเบอร์ที่แบบขึ้นหน้าเพจอ่ะ
อืม เบอร์เดิม
อ่า
ผมก็แบบลองให้แบบน้องแนนหลอกซื้อไปบอกเลยพี่หนูจะเอาแบบกล่องหมื่นเก้า ห้ากล่องอะไรเงี้ยขอโทรคุยได้ไหม
อืม
เขาก็ไม่โทรเขาบอกว่างี้ครับไอคนที่คุยอ่ะมันเป็นแอดมินดูแล
เออ
ใช่
เพจไอเจ้าของอ่ะที่เป็นเจ๊อ่ะอยู่ต่างประเทศอ่ะผมก็เลยอ่ะก็คือโทรไม่ได้แล้วเขาก็ส่งเลขบัญชีมาซึ่งนี่ครับดูเลขบัญชีที่ส่งมาเป็นบัญชีบัญชีนึงอันนี้ของคุณนายอดัมนะ
อ่ะทำไหนอีก
อันนี้อดัมไหนไม่รู้นะ
คือเลขบัญชีเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย
ส่งมาสามรอบเลขบัญชีไม่ซ้ำกันสักรอบ
ใช่ แล้วหนูก็ถามว่าทำไมถึงไม่เหมือนกับรอบแรก
ไหนอดัมนี่คือใคร
อ่า เขาบอกว่าอันนู้นน่ะบัญชีเจ๊อันเนี้ยบัญชีเฮีย
เออเจ๊ เอาเฮียอีกแล้วหนึ่ง
<laughs> งงเลยเป็นครอบครัว
ก็ โอเคเขาบอกมางี้นะซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้เราก็ให้น้องแนนแบบลองถามว่าแบบหลอกไปถามว่าแบบเออเนี่ยถ้าถ้าไปเอาที่ร้านเนี่ยไหมเพราะว่าที่ผมให้แนนลองหลอกถามแบบเพราะเราซื้อกล่องหมื่นเก้าไงห้ากล่องก็แสนหนึ่งแบบ
อืม
อืม
ไปเอาที่ร้านเนี่ยไหมเขาก็ไม่
ใช่เขาก็บอกว่าไม่มีหน้าร้าน
ไม่เขาบอกมีแต่ว่า ปิด
อ่ะปิดร้านปิด
กาปิดอีกแล้วปิด
เขาบอกร้านปิดปิดเพราะเจ๊ไปต่างประเทศ
โอเค
ถ้าอยากให้รอร้านต้องรอเจ๊กลับมาซึ่งก็ตามนั้นครับอ่ะแล้วนางก็ส่งรูปบัตรประชาชนมารูปเดิมอ่ะรูปผู้หญิงคนเนี้ยที่แบบถือบัตรอ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นแอดมินถ้าเกิดแบบโอนแล้วไม่ได้ของอ่ะแจ้งความหนูได้เลยนี่โชว์บัตรประชาชนเขาบอกมานี้แล้วนางก็บอกว่าแบบรบกวนช่วยถ่ายรูปชูสองนิ้วหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อแบบยืนยันไงว่า
อืม ใช่ อ่าใช่
เออยืนยัน
ไอ้ตัวจริงหรือเปล่า
ยังไงเขาถ่ายมาไหม
เขาก็ไม่ถ่ายก็แบบเท่าที่รู้สึกได้ก็คือน่าจะเป็นแบบเอารูปคนอื่นมาปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะในความคิดผมนะผมคิดว่าไอ้เพจเนี่ยมันน่าจะแบบไปซื้อของคนนึงแล้วก็ให้เขามาถ่ายรูปอย่างนี้ให้แล้วก็เอารูปเขาอ่ะมาแบบทำการโกงคนอื่นต่ออันนี้คือในความคิดผม
อืม
แล้วก็นี่ครับจากเท่าที่ลองคุยกับคุณตำรวจดูครับคุณตำรวจเขาก็สันนิษฐานนะอันนี้สันนิษฐานแบบคร่าวๆนะเขาก็คิดว่าคนที่เราแจ้งความเนี่ยไอ้นายสมชายเนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของเพจหรอกไม่ใช่คนโกงน่าจะเป็นบัญชีแบบบัญชีที่ซื้อ
อ่า ใช่
มา
มาบัญชีแบบบัญชีเขาเรียกบัญชีอะไรวะบัญชีม้าเหรอ
อืม แกบอกว่าไอ้นี่ม้าหรือเปล่าแกพูดว่าไอ้นี่ม้าหรือเปล่าแกพูดเงี้ย
เออมันบัญชีม้าก็ง่ายๆหน้าม้าน่าจะมาจากหน้าม้า
เป็นแพะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่เอาง่ายๆไอ้สมชายเนี่ยไปขายบัญชีก็ได้ห้าร้อยเอาเงินไปกินเหล้าแล้วไอ้คนคนนั้นอ่ะเสือกเอาบัญชีไอ้นายสมชายอ่ะมาหลอกผมมาอย่างนี้นะ ยังไงคิดว่า
ก็เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้คืนเยอะขนาดไหน
คิดอ่าถามถามตรงนี้คิดว่าได้คืนไหม
สักสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแนนแนนไม่เชื่อแบบไม่เชื่อในพลังกฎหมายของประเทศไทยเหรอคือถ้าแนนบอกว่าไม่ได้คืนเนี่ยเท่ากับว่าแนนคิดว่าแบบไอ้กฎหมายของประเทศไทยเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการแบบเอาผิดคนผิดนะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าแบบหนูว่าการที่เขาจะมาโกงเราได้อะคือเขาแบบคิดมาแล้วว่าแบบจะทำยังไงให้สาวถึงตัวเขาอะน้อย
อืม
อืม
ที่สุด
อันนี้คือคิดแล้วเหรอ
คิดเลย
อันนี้คือง่ายมากเลยนะอันนี้คือผมผมว่าง่ายอันนี้ก็คือไปซื้อบัญชีคนมาแล้วก็บัญชีเขามาหลอกแล้วก็ไปแบบไปหาซื้อของออนไลน์กับคนนึงแล้วก็ให้เขาถ่ายบัตรประชาชนมาแล้วเราก็แอบอ้างไปไอ้นั่นอันนี้คือจับไม่ได้เหรอ
ใช่ หนูว่ามันก็อาจจะแบบยากนิดนึง
งั้นต่อไปนี้เราก็ทำกันได้หมดดิ
<laughs> แต่คือหมายถึงว่าแบบจาก
<laughs>
ไม่พี่มีรูปบัตรบัตรประชาชนแนนนะเพราะแนนสมัครงานเหรอพี่อ่ะพี่เอา
ที่
เออ
บัตรประชาชนแนนไปไปไปนี่ได้ปะ
ก็ได้แต่ว่าหนูรู้ไงว่าพี่เป็ดมีแบบ
อ่ะแล้วถ้าคนอื่นอ่ะพี่ก็บอกพี่ไม่รู้ก็จับพี่ไม่ได้สาวไม่ได้เขาไม่สามารถจับได้เหรอ
เออ
หนูว่ามันมันยากแล้วก็แบบด้วยแบบที่หนูลองไปอ่านอ่านมาในเน็ตอะไรเงี้ย
แบบรีวิว
ใช่ก็คือไม่ไม่ค่อยมี
อืม
ก็
เขาก็ตามไม่ค่อยได้ใช่
เคยคนได้เหรอ
อ่ะแล้วในมุมเต้ยอ่ะเต้ยว่าไง
เรียกว่ายาก
หมื่นหนึ่งของพี่
ยากเลยอ่ะพี่เป็ด ฉันรู้สึกอย่างนั้น
อ่ะพวกมึงยังท้อแท้ แล้วกูจะของเงินเต้ยทำไมคิดว่ายาก
<laughs> คือรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากที่เราจะได้คืนด้วยความที่แบบเราไปแจ้งความแล้วแบบทางตำรวจเขาอาจจะมีคดีที่หนักกว่าของเราอีกมั้ง
หมื่นหนึ่งกูไม่หนักหรอ หมื่นหนึ่งกูไม่หนักหรอ
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ในในมุมมองเต้รู้สึกว่าเขาอาจจะมีแบบคดีอะไรที่ต้องโฟกัสเยอะกว่าของเราจนแบบของเราอาจจะแบบเออก็เป็นคดีรองลงมาจนแบบอาจจะตามตัวยากนี่หรือเปล่า
ของพี่เป็ดแบบรอได้
หมื่นหนึ่งนะ หมื่นหนึ่ง
รอได้ไงรีบ
อ่ะก็ในความรู้สึกผมนะผมอ่ะคิดว่าถ้าเขาทำจริงผมว่าตามได้ถ้าแบบ ไม่ขยันว่ะยังอยากได้ยศว่ะ
เออ
ถ้าทำจริงๆอ่ะผมว่าทำได้
ตามหาเลยคนนี้คือใครเอามาสอบนู่นนี่นั่น
เออ เพราะเท่าที่ดูอ่ะคือทุกข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ๆอ่ะไม่ว่ามันจะซับซ้อนแค่ไหนเขาก็ตามได้หมด
ตามได้หมด
อืม
ต่อให้แบบลึกซึ้งอะไรเงี้ยเขาตามได้แต่อยู่ที่
พอเต้เห็นบันทึกประจำวันเขาแบบเล่มหนาขนาดเนี่ย
อุ้ยเล่มเล่มเยอะมากทุกคนคือคือเอาง่ายๆอ่ะแค่ผมไปนั่งในสอนอนะสองชั่วโมงกว่าผมรู้เรื่องชาวบ้านประมาณแบบยี่สิบเรื่องอ่ะไอคนนู่นมานี่ผัวเมียทะเลาะกัน
เออ ใช่ เออ เด็กโดนตีไหมนะ
เด็กโดนตีมีมีเด็กแบบสิบสามอ่ะ
สาม
รุ่นพี่ลุมตี
โดนรุ่นพี่ลุมตีคือแบบโอ้โหมีคือ
เยอะมาก
ประเทศอะไรเราคือสุดจริงครับทุกคนคือเรื่องเยอะมากใครที่เหงาๆแบบไม่มีอะไรทำลงไปนั่งสอนอคุณจะได้รู้เรื่องเยอะมากครับนั่นแหละก็ผมก็เลยแอบคิดเหมือนเต้ว่าเพราะเรื่องมันเยอะปัญหามันเยอะแล้วแบบคดีเราเล็กอะ
อืม
รอได้
ทำไปก็ไม่ได้ยศบ้างทำไปก็เหนื่อยฟรีก็ต้องตามเพราะแบบมันหลายขั้นอะต้องไปตามสมชายแล้วก็ไปตามไอ้คนซื้อนู่นนั่นอะ
อืม แต่ก็ดีแล้วที่เราไปแจ้งความดีกว่าเรานิ่งเฉยไง
ทำให้ดูเป็นเคสตัวอย่าง
อ่ะครับทุกคนก็วิธีการแบบไปแจ้งความเมื่อโดนโกงก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนจะได้เงินคืนไหมเอาง่ายๆเลยแล้วกันหลังจากคลิปนี้ลงไปนะถ้าเกิดผมได้เงินคืนผมจะมาทำคลิปอีกรอบนึงจะมาแบบแจกแจงแล้วกันเนาะแบบเออเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาแบบมีขั้นตอนยังไงในการตามหาคนร้ายแบบจะไปแบบจับคนร้ายยังไงนู่นนั่นบาบาหลังจากแจ้งความแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนอกจากส่งเอกสารอะไรเงี้ยก็ถ้าได้เงินคืนเดี๋ยวจะมาทำคลิปแต่
เอา อืม แต่ว่า
ถ้าผมไม่ได้ทำคลิปนั่นก็แสดงว่าประเทศไทยเราไม่มีศักยภาพมากพอในการตามคนที่ทำผิดกฎหมายอย่างนี้ถ้ามันจับไม่ได้คนก็ไปทำกันเลย
เออมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองเลยอ่ะ
มิจฉาเออเขาก็เป็นมิจฉาชีพคนนี้ยิ่งช่วงนี้เขายำหมักแพง
แล้วเราก็มาโดนได้ไง
อ่ะก็ตามนั้นครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าไม่ได้เงินคืนไหมอันนี้อันนี้ถ่ายวันไหนวะวันนี้นะเป็นวันที่เจ็ดนะครับคลิปเนี่ยจะลงน่าจะวันวันอาทิตย์วันที่สิบสามแล้วก็เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้แล้วกันว่าแบบปักหมุดไว้ว่าแบบคดีได้คืบหน้าเลยไหมก็ถ้าไม่คืบหน้าก็เดี๋ยวบอกไม่คืบหน้านะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้เงินหนึ่งหมื่นคืนด้วยครับเพราะผมจะเอาเงินไปทำกองสุ่มต่อแล้วก็นางจะได้แบบหายเครียด
อืม อืม
ขอให้ได้คืน
อันอันไอ้ไอ้นี่ต้องต้องเขียนไปในใบฝึกงานปะ
ขอคิดดูก่อน
อันนี้มออะไรนะมอกรุงเทพเหรออาจารย์ครับเขาเอาแบบใบให้ผมไปเซ็นทั้งเดือนเลยอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เข้าใจผิดไม่ใช่นะคะอาจารย์
คือปกติต้องแบบมาวันหนึ่งใช่ไหมวินมาวันหนึ่งแล้วก็โอเคให้พี่เซ็นแล้วแบบโอเควันนี้ทำวันนี้นะอันนี้ทำวันนี้นะอันนี้เขาให้ผมทั้งเดือนอ่ะ
วันต่อวัน เออสิ
แล้วก็แบบให้พี่เซ็นเลยเดี๋ยวหนูไปเขียนเองแล้วก็ปกติเราเข้าเข้ากันจันทร์ถึงพฤหัสให้กูเซ็นวันศุกร์ด้วย
แรงมาก
เอ้ยนี่จริงไหม
ดีอยู่เป็น
ไม่เดี๋ยวเรามาชดทีหลังไง
หรอ
เออจริงเหรอ
ใช่
อ่ะอรุณก็สิ่งนี้เท่าเท่านี้พอแล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ไม่มาเจอแค่ไหนเสร็จแล้วต้องแพ้ลาครับว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย บุยครับ